โอเคครับก็วันนี้ก็มาทำ ไอ้บ้องตันทอดน้ำปลา นี่วัตถุดิบบ้องตัน ดู ดูบ้องตันดิคุณดูเว้ย นี่ เดี๋ยวเราหั่นก่อน หั่นเป็นชิ้นๆ เรามาหมักกัน น้ำปลา สามช้อน สี่และแถม
เดี๋ยวเข้มไม่พอ
ก็ ไทยนะฮะ แล้วจะหมักยังไงอะ
ไอ้
คลิปนี้มีถุงมือครับ เหม็นจัดไม่ได้อะ เอาละ ทิ้งไว้ก่อน อุ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้จะสุก
ใกล้จะไหม้ เป็นไง โอ้โห โคตรน่ากินอ่ะ หืมชิมก่อนเลย มีกลิ่นอยู่อ่ะ หืม โคตรอร่อยอ่ะ อืมดูอ่ะ เห็นไหม เฮ้ยมันต้องเห็นดิ เฮ้ยมันเพลินไม่รู้อ่ะ ไม่คนอื่นกินอ่ะรู้อ่ะ จะไม่กิน กินติดมือมั้ย ลองซอสอ่ะ โคตรอร่อยโคตรอร่อยบอกให้ว่าโคตรอร่อย อืม อร่อยอะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดแชร์ด้วย